ไหมสาทำอะไรอ่ะ
นี่เชฟกระเจี๊ยบงาช้างดกมากเลยเอาไปทำเมนูอะไรอร่อยให้กินหน่อยสิ
ได้เดี๋ยวทำให้ น้ำมันที่เราใช้เจียวกระเทียมพริกรากผักชีนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันออกหน่อยไหมสากลัวอ้วนอันนี้เราจะผัดเร็วนิดนึงขั้นแรกผมใส่ลูกโดดลงไปก่อน จากนั้นนะครับก็ใส่พริกรากผักชีกระเทียมที่เราทอดเมื่อกี้ต้นหอมครับ ผงผัดที่เตรียมไว้1ช้อนชา มาแล้วเมนูอร่อยอร่อย
อุ๊ยกระเจี๊ยบผัดพริกเกลือเหรอ
ใช่